คุณผู้ชมครับปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมามีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านนะคะในพื้นที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อขอเปลี่ยนสภาพพื้นที่สาธารณะการใช้ประโยชน์จากที่ดินจากเดิมค่ะเป็นสนามเด็กเล่นเอามาก่อสร้างเป็นวงเวียนถนนคอนกรีตแทนนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะชาวบ้านเขาเห็นแย้งค่ะและมองว่านี่เป็นการดำเนินการฟอกขาวให้กับหน่วยงานรัฐบาลหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้โครงการก่อสร้างไปแล้วประมาณ 90% นะคะแต่ทีนี้ค่ะกระบวนการกลับมาย้อนขอความคิดเห็นให้เป็นการเริ่มต้นกระบวนการใหม่เลยมองว่าผิดสังเกต ผู้รับเหมายังคงเร่งก่อสร้างโครงการปรับปรุงจุดเสี่ยงและบริเวณอันตรายบนทางหลวงหมายเลข 4142 ตอนบ้านในบ้านโฉอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช้งบประมาณ 53 ล้านบาท มีแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ ระบุวัตถุประสงค์คือเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเนื่องจากเดิมทีค่ะถนนสายนี้ลาดชันและโค้งทำให้มีจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ จึงเสนอของงบประมาณมาดำเนินโครงการโดยออกแบบเป็นทางยกระดับมีอุโมงค์ทางลอดวงเวียน2แห่งเพื่อชะลอความเร็วลดความแออัด ขณะนี้ก่อสร้างเสร็จไปแล้วกว่า90%นะคะ โครงการนี้ต้องใช้พื้นที่สนามพระกิติมงคลพิพัฒน์หรือว่าสนามหลวงพ่อจ้อยซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน เดิมเป็นสนามเด็กเล่นค่ะรวมถึงเป็นทางเดินเท้าสำหรับผู้สูงอายุรวมกว่า4ไร่ ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็พยายามร้องเรียนและคัดค้านการก่อสร้างรวมถึงการใช้พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ยื่นเรื่องไปยังศาลปกครองเนื่องจากกระบวนการขอใช้ประโยชน์ที่ดินไม่ถูกต้องไม่มีการทำประชาคมชาวบ้านมาก่อน และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเปลี่ยนสภาพที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันเพื่อใช้ก่อสร้างวงเวียนถนนคอนกรีตของแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานี เวทีเกิดขึ้นค่ะแต่ไม่ได้ข้อสรุปทำให้นายกเทศมนตรีเมืองดอนสักต้องประกาศเลื่อนการแสดงความคิดเห็นออกไปก่อน
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถูกตั้งคำถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย การดำเนินการของหน่วยงานของรัฐที่มันผิดใครคือผู้รับผิดชอบ นะครับและในทางกลับกันนะครับกระบวนการที่หน่วยงานของรัฐพยายามที่จะทำให้มันถูกต้องตามระเบียบก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการ นะครับวันนี้ก็มีข้อถกเถียงกันพอสมควรนะครับทำให้การรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยนะครับเทศบาลเองเนี่ย ไม่อยากนะครับให้เกิดความขัดแย้งของคนในชุมชนนะครับก็เลย เป็นสาเหตุนะครับของการที่จะขออนุญาตเลื่อนนะครับการรับฟังความคิดเห็นออกไป
มีหนึ่งในข้อโต้แย้งสำคัญนะคะก็คือการตั้งคำถามว่าการจัดเวทีทำประชาพิจารณ์เมื่อมกราคมเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าโครงการเนี่ยดำเนินการไปแล้วเกือบ 90% แต่กลับมาจัดเวทีครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้กระบวนการทำผิดให้เป็นถูกหรือเปล่า
สร้างไหมพวกเราปลูกบ้านเราก็ไม่ว่าทำได้ก็ทำไป แต่ข้อให้ถูกกฎหมายถูกต้องก็โอเคไม่ว่ากันแต่วันนี้เรื่องอยู่ที่ศาลปกครองนะครับศา ปกครองกำลังเดินคดีวันนี้ถ้าให้ถูกต้องต้องมีคนผิดก่อนแล้วก็มาทำไหม อันนั้นแปลว่าคนผิดที่ทำมาก่อนก็แปลว่า ทำได้กี่หลายแล้วครับ ต่อเช้าผมอาจจะไปปลูกบ้านในท่าน้ำก็ได้ประชาชนเนี่ยไม่มีบ้านเรือนไปปลูกน้ำปลูกบ้านในท่าน้ำก็ได้ครับ เห็นไหมครับซึ่งทีนี้ก็ทำประชาคมย้อนหลังปลูกบ้านเลย
ด้านตัวแทนของแขวงทางหลวงสุราษฎร์ธานีก็ชี้แจงนะคะว่าก่อนลงนามสัญญาโครงการเนี่ยดำเนินการตามขั้นตอนแล้วแต่ยอมรับว่าอาจจะเป็นการขอใช้ประโยชน์ผิดประเภทจึงต้องขอดำเนินการใหม่โดยเป็นการขอเปลี่ยนสภาพที่ดินสาธารณะแทนจึงเกิดเวทีครั้งนี้ขึ้น
เราได้ดำเนินการปฏิบัติตามระเบียบทุกอย่างนะครับของข้อวาระนะครับ แต่ตอนนั้นอาจจะเป็นการขอใช้ผิดประเภทนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีหนังสือจากทางจังหวัดนะครับ ขอให้เราขอใช้นะครับ เป็นการขอใช้ เพื่อ เปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินนะครับ ซึ่งเป็นการขอใช้ตาม กฎหมายปี 68 นะครับ ซึ่งเราก็ได้ขอไปใหม่นะครับ ไปยังขอตามระเบียบ เป็นไปตามระเบียบทุกประการนะครับ
ส่วนประเด็นการก่อสร้างที่ไม่ตรงแบบที่วางไว้จากวงเวียน2แห่งเหลือเพียงแค่1แห่งค่ะยังต้องรอกระบวนการการขอใช้พื้นที่ของสภ.ดอนสักซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมีการปรับเปลี่ยนเหลือวงเวียน1แห่ง โดยส่วนที่ไม่ได้ก่อสร้างตามแบบจะต้องส่งคืนงบประมาณในส่วนนี้ประมาณ 900,000 บาทค่ะ